สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเนจะมาตอบคำถามที่มีเพื่อนๆถามมาเนาะว่าเกลือดำคืออะไรแล้วก็เกลือดำสามารถรักษาโรคได้หรือไม่นะคะก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าเกลือดำเนี่ยคือเกลือที่ได้จากออร์แกนิกก็คือเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติที่ไม่ได้มีการสร้างขึ้นมานะคะเป็นการเกิดขึ้นมาของธรรมชาติจริงๆเลยนะคะแล้วเกลือดำเนี่ยมีแร่ธาตุสูงถึง แปดสิบสี่ ชนิดแล้วก็เป็นเกลือที่มีความเป็นด่างสูงก็คือค่า พี เอช เนี่ยเกิน แปด ขึ้นไปนะคะอาจจะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วแต่นะคะและเกลือดำสามารถรักษาโรคได้หรือไม่การรักษาโรคนะคะไม่ได้ชี้ชัดหรือว่าสามารถระบุได้ว่าเป็นโรคเบาหวานกินเกลือดำจะหายเป็นโรคความดันกินเกลือดำจะหายเป็นมะเร็งกินเกลือดำจะหายต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับระบบของการเกิดโรคก่อนนะคะเพื่อนๆโรคทุกโรคเนี่ยเกิดจากการที่มีพิษเกินกับร่างกายบกพร่องนะคะคำว่าพิษเกินเนี่ยก็คือเกินจากการกินเกินนั่นแหละค่ะการกินนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยกินในส่วนของสารอาหารเราก็จะไม่เกิดพิษเกินเนาะแต่ประเด็นที่เราเกิดพิษเกินเนื่องจากว่าเราเนี่ยกินในหมวดของแป้งแล้วก็น้ำตาลเยอะมากเลยนะคะและโดยเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารที่มีไขมันทรานอาหารที่มีอาหารที่มีสารกันบูด แบบนี้นะคะก็จึงทำให้เราเนี่ยมีพิษเกินและเมื่อพิษเกินสะสมสะสมนานไปเราก็จะเกิดโรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานความดัน เอส แอล อี ซึ่งโรคพวกนี้เป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคพิษเกินก็คือการสะสมหรือว่าโรคเรื้อรังนะคะโรคความเสื่อมที่เกิดจากเราทำตัวเราเองนะเพราะเกิดจากการกินแต่ว่าโรคที่เกิดจากเชื้อหวัดหรือว่าเชื้อไวรัสพวกนี้เป็นโรคที่เราไม่ได้ไม่ได้กินแล้วทำให้เป็นโรคนะคะแต่ว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันมีอยู่ในอากาศมันมากับอากาศเนาะแล้วมันก็มาเข้าสู่ตัวเราแต่ทีนี้ว่าเกลือดำเนี่ยจะสามารถช่วยรักษาโรคได้ไหมเกลือดำเป็นอยู่ในหมวดของสารอาหารนะคะที่ช่วยเติมในส่วนของการบกพร่องของร่างกายซึ่งร่างกายคนเราส่วนใหญ่ที่เนบอกก็คือเกิดจากป่วยเกิดจากพิษเกินเนาะและพิษเกินแล้วก็ยังร่างกายบกพร่องด้วยนะคะบกพร่องจากการขาดสารอาหารสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นจะต้องนำไปใช้นะคะก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสและโดยเฉพาะซิงค์หรือว่าสังกะสีเนี่ยบทบาทของสังกะสีนะคะยิ่งในณตอนนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าสังกะสีเนี่ยถูกจัดให้เป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นณขณะนี้การที่เราได้รับสังกะสีที่เพียงพอเนี่ยจะไปเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะถ้าหากเราสามารถเติมสารอาหารในส่วนของซิงค์หรือว่าสังกะสีได้จะเป็นการทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงซิงค์เนี่ยนะคะถูกจัดให้เป็นหัวใจสำคัญของภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ร่างกายเนี่ยจะขาดซิงค์ไม่ได้เลยค่ะ เพราะถ้าเกิดร่างกายขาดซิงค์ไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลต่อการที่ร่างกายของเราเนี่ยภูมิคุ้มกันโรคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อีกอันนึงก็คือในเกลือดำเนี่ยเขายังมีตัวที่เป็นคล้ายๆยาปฏิชีวนะค่ะ ทุกคนที่เวลาป่วยหรือว่าเวลาเป็นหวัด ถ้าเอาเกลือดำมาชงกับมะนาว แล้วดื่มอาการหวัดหรือว่าอาการตัวร้อนสามารถที่จะลดลงได้นะคะ ซึ่งเนเนี่ยทดลองใช้กับลูกชายทุกๆครั้งที่มีอาการหวัดหรือว่ามีอาการไอเล็กน้อย ก็จะใช้ได้ผลดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะในเกลือดำก็ยังมีกำมะถันเนาะ กำมะถันในเกลือดำเนี่ยนะคะเป็นเสมือนเขาเรียกว่าตัวที่ช่วยล้างคราบไคลในลำไส้ ล้างหลอดเลือดที่เป็นมี ในหลอดเลือดของเราเนี่ยนะคะ บางทีมันมีความสกปรกเนาะ มีสนิมมีอะไรแบบเนี้ย กำมะถันในเกลือดำเนี่ยเขาก็จะช่วยล้างหลอดเลือด เพราะฉะนั้นคนที่ทานเกลือดำเป็นระยะเวลานานๆนะคะ จะสังเกตว่าตัวเองจะลดการใช้ยา พวกที่สูบบุหรี่เนาะ พวกที่ดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าที่กินยามานะคะ ถ้าใช้เกลือดำร่วมกับการงดหรือว่าลดอาหารที่เป็นอาหารแป้งน้ำตาลอาหารโซเดียมอุตสาหกรรมแบบนี้ร่างกายก็จะค่อยๆสดชื่นขึ้นนะคะ เกลือดำนะคะถูกขนานนามนะคะว่าให้เป็นเกลือที่มีแร่ธาตุสูงถึง แปดสิบสี่ ชนิด แล้วก็ยังถูกขนานนามให้เป็นเกลือที่เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มเซลล์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำให้ร่างกายเนี่ยได้มีการดีท็อกซ์เพื่อให้ร่างกายสะอาดขึ้น แล้วก็สามารถรับสารอาหารหรือว่าหรือว่าดูดซึมสารอาหารหรือว่าแร่ธาตุได้ดีขึ้น ก็สามารถนำเกลือดำไปใช้ที่จะตอบโจทย์ในจุดนี้ได้ค่ะสรุปนะคะว่าเกลือดำก็เป็นเกลือที่เกิดจากธรรมชาติที่มีแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิด เป็นเกลือที่มีความเป็นด่างนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเติมสารอาหารให้กับร่างกายในโหมดของแร่ธาตุมากถึง แปดสิบสี่ ชนิด ไม่ใช่ยารักษาโรค แต่ก็สามารถที่จะช่วยเติมความบกพร่องของร่างกายได้ค่ะ และก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ มีชีวิตที่มีชีวาอย่าลืมนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ